สวัสดีค่ะ ต่อไปข้อ 17 นะคะ ปี 62 เป็นเรื่องของวงจรไฟฟ้ากระแสตรง ถ้าเขียนเบต้า นิยามของเบต้าเท่ากับ i กำลัง 2x เราจะสามารถแสดงได้ว่าสำหรับวงจรนี้มีค่าความต้านทาน x เป็นรากที่ 2 ของสมการนี้ จงใช้สมการนี้หาค่าที่โตที่สุดของเบต้าที่เป็นจริงได้สำหรับวิธีคิดนะคะ จาก x กำลังสองบวก 2r ลบ e กำลังสองส่วนเบต้า x บวก r กำลังสองเท่ากับ 0 คำตอบของสมการ คำตอบของสมการ ก็คือ เราสามารถหาค่า x ได้จริงไหม จาก x เท่ากับลบ b บวกลบรากที่ 2 ของ b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a เราลองหาค่า x ออกมานะคะ x ก็จะเท่ากับลบ ในที่นี้ a ก็คือเป็น 1 นะคะ b ก็คือ 2r ลบ e กำลัง 2b แล้วก็ c ก็คือ r กำลังสองโอเค แทนค่านะคะ x เท่ากับลบ b ก็คือ 2r ลบ e กำลังสองส่วนเบต้าบวกลบ รากที่ 2 ของ b กำลังสอง 2r ลบ e กำลังสองส่วนเบต้าทั้งหมดกำลังสองลบกับ c a คือ 1 c คือ r กำลังสองทั้งหมดนี้นะคะหารด้วย 2a a คือ 1 นะคะ ดังนั้นก็หาร 2พิจารณาปริมาณในรากที่ 2 นะลูกนะ 2r ลบ e กำลังสองส่วนเบต้าทั้งหมดกำลังสองลบ 4r กำลังสองจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในส่วนที่ครูสร้างพื้นที่เส้นประไว้นะคะ เราก็จะมองเป็นหน้าลบหลังกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะเขียนได้ว่า 2r กำลังสองจะเป็น 4r กำลังสองนะคะ ลบกับ 2 คูณ 2r คิดในใจเลยนะคะ2คูณ 2r แล้วก็คูณกับตัวหลังนะคะ ก็จะเป็น 4r e กำลังสองส่วนเบต้าบวกหลังกำลังสองก็คือ e กำลังสี่ส่วนเบต้ากำลังสองแล้วก็ลบกับพจน์หลังนะคะ 4r กำลังสองทันไหมเอ่ย เอา 2r มายกกำลังสอง ลบกับ 2 คูณกับ 2r แล้วก็ e กำลังสองส่วนเบต้า บวกกับก้อนหลังกำลังสอง ก็จะได้ e กำลัง4เบต้ากำลังสอง ลบกับก้อนหลัง ก็จะมีค่าเท่ากับ 4r กำลังสองก็ลบกันหายไปนะคะ ก็จะกลายเป็น e กำลัง4ส่วนเบต้ากำลังสอง ลบ 4r e กำลังสองส่วนด้วยเบต้า ก็จะมีค่าเท่ากับดึงตัวร่วมนะคะ e กำลังสองส่วนเบต้าคูณกับ e กำลังสองส่วนด้วยเบต้า ลบกับ 4r เล็ก ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าตัวข้างในรากที่2สามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้ได้ เราก็จะดำเนินการต่อเลยนะคะ x ก็จะมีค่าเท่ากับครูดึง 2 ตรงนี้มานะคะ เป็น1ส่วน2เครื่องหมายลบอยู่ข้างในอยู่นะคะ แล้วก็ 2r ลบ e กำลังสองส่วนเบต้า บวกลบ ข้างในรากที่2นะคะ ภายในรากที่2นะคะ เราหามาได้ว่ามีค่าเท่ากับ e กำลังสองส่วนเบต้า คูณกับ e กำลังสองส่วนเบต้าลบ 4r จากนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2ข้างในเขียน 2r ลบ e กำลังสองส่วนเบต้าบวกลบดึง e ออกมานะคะ นอกเครื่องหมายรากที่2แล้วก็ดึงเบต้าออกมานะคะ เป็นรากที่2ของเบต้า ส่วนตัวข้างในนะคะ ก็จะเป็น e กำลังสองส่วนเบต้าลบ 4r ซึ่งปริมาณภายในรากที่2จะต้องมีค่าเป็นบวกหรือ0เท่านั้นใช่ไหมคะ จะเป็นลบไม่ได้ ดังนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า e กำลังสองส่วนเบต้าลบ 4r เนี่ย จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0 e กำลังสองส่วนเบต้าจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 4r เขียนได้ว่า e กำลังสองส่วน 4r มากกว่าหรือเท่ากับเบต้า หรือเบต้ามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ e กำลังสองส่วน 4r นั่นเอง นั่นก็แสดงว่าเบต้าสูงสุดที่เป็นไปได้คือ เบต้าสูงสุดก็คือเบต้าแม็กซิมัมมีค่าเท่ากับ e กำลังสองส่วน 4r นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะตอบว่าค่าเบต้าสูงสุดที่เป็นไปได้ก็คือ มีค่าเท่ากับ e กำลังสองส่วน 4r ข้อนี้รับไปเลย 3 คะแนน ต่อข้อ 17 นิดนึงนะคะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ สมการที่เขาให้มานะคะ นิยามเบต้าที่นิยามว่าเป็น i กำลังสองคูณกับ x จริงๆแล้วเนี่ย นักเรียนที่เรียนเกี่ยวกับไฟฟ้ากระแสตรงมานะคะ ก็จะรู้ว่าจริงๆตัวเบต้าเนี่ยมันก็คือกำลังหรือว่า power บนตัวต้านทาน x นั่นเองในที่นี้ก็คือเบต้าเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับตัวแปรกำลังตัว p นั่นเองในสูตร ถ้าเราต้องการหากระแสไฟฟ้า I ในวงจร เราก็จะหาจากสูตร E ส่วน R ใช่ไหมคะ R ของเราเนี่ยมี 2 ตัวก็คือ x กับ R นะคะ เป็นความต้านทานที่โจทย์กำหนด ซึ่งวงจรเป็นวงจรแบบอนุกรม เราก็สามารถเอาตัวต้านทานมารวมกันได้เลย ก็จะเป็น x บวก R ดังนั้นเบต้าก็จะมีค่าเท่ากับ I ก็คือ E ส่วน x บวก R ทั้งหมดกำลังสองคูณกับ x ใช่ไหมคะ เบต้าก็จะมีค่าเท่ากับ e กำลังสองส่วนด้วย x บวก r ทั้งหมดกำลังสองคูณกับ x ด้านบน x บวก r กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ e กำลังสองคูณกับ x หารด้วยเบต้า ก็จะได้ว่า x กำลังสองบวก 2xr บวก r กำลังสองมีค่าเท่ากับ e กำลังสองส่วนเบต้าคูณกับตัว x ย้ายข้างสมการ x กำลังสองบวก 2xr บวก r กำลังสองลบ e กำลังสอง x ส่วนเบต้าก็จะมีค่าเท่ากับ 0 เราจัดรูปสมการใหม่นะคะ ก็จะเขียนได้ว่า x กำลังสองบวก 2r ลบ e กำลังสองส่วนเบต้าคูณกับ x นะคะ บวกด้วย r กำลังสองมีค่าเท่ากับ 0 ซึ่งก็คือสมการที่โจทย์ได้กำหนดไว้ตั้งแต่ตอนแรก นั่นเอง นั่นก็หมายความว่าถ้าใครอยากรู้ว่าที่มาของ x ที่เป็นไปได้ซึ่งอยู่ในรูปของ x กำลังสอง ตรงนี้นะคะ อยู่ในสมการนี้ อันนี้ก็คือวิธีการ ได้มาซึ่งสมการนี้นั่นเอง โดยที่เบต้าก็คือกำลังบนตัวต้านทาน x นั่นเอง เพราะว่ามันมาจากสูตร p เท่ากับ i กำลังสอง r นะคะ